เฟสวีดัสสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้จ็อบเรียกว่าเป็นคนหนึ่งที่รักรถของเรามากๆนะครับผมเพราะว่ารถของเราเนี่ยครับเรียกว่าเป็นเหมือนแขนขาของเราเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเราต้องเดินทางไปทำงาน เดินทางไปเที่ยว เดินทางไปทำธุระต่างๆ มากมายครับและแน่นอนนะครับว่าสมมุติถ้าเราแบบว่าอยากให้เราดูหล่อขึ้นใช่ไหมรถของเราก็ต้องดูหล่อตามไปด้วยอ่ะจะได้แบบดึงดึงดูดคนที่เราชอบหรือคนที่เราปิ๊งปังให้เข้ามาหาเราก็ว่าได้นะครับ และวันนี้นะครับผมมีเทคนิคในการเรียกว่ายังไงเดีย เนรมิตรถคันเก่าของคุณ ให้เป็นคันใหม่เหมือนเสมือนเพิ่งแบบถอยมาแบบครั้งแรกวันแรกเพิ่งออกจากศูนย์เลยก็ว่าได้นะครับ วิธีเนรมิตของเราเรียกว่าง่ายๆหลักร้อยก็สามารถทำได้แล้วนะครับผมเพราะว่าปกติแล้วเราไปเคลือบแก้วนี่คือหลักพันเกือบหลักหมื่นบ้างนะครับโหเรียกว่าอาจจะต้องใช้ในการในการจ่ายนี่คือแพงมากๆ แต่ว่าวันนี้เรามีวิธีที่ง่ายทำได้ด้วยตัวเองหลักร้อยเท่านั้นนะครับ อันดับแรกของเรา ตัวนี้เลยวืบ เอช ดี Diamond Premium Wax นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นน้ำยาเคลือบสีเคลือบฟิล์มแก้วสูตรพรีเมียมนะครับ ถามว่าตัวนี้มันดียังไงนะครับผมผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถามว่ามันดียังไง ตัวนี้แน่นอนว่าประเทศไทยนี่คืออากาศร้อน ยู วี เยอะมากๆ ตัวนี้อันดับแรกคือป้องกันแสง ยู วี นะครับทำให้รถของคุณเสมือนใหม่ รถของคุณเงาวิบวับนะครับ แล้วก็ยังสามารถป้องกันคราบเหลืองคราบต่างๆ รอยจะมือจับรอยขีดข่วนนะครับผมแล้วก็พวกคราบตามขี้นกเนี้ยรอยด่างอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้บอกเลยนะครับว่าพิเศษสุดๆนะครับผมปกติแล้วราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ โอ้โหเรียกว่าโปรโมชั่นสุดคุ้มนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ถ้าคุณซื้อตัวนี้นะครับ สั่งปุ๊บ ได้แถมนี้ด้วยอ่าเอาไปเลยสองผืนนะครับ ใช้คู่กันนะครับ เพื่อให้รถคุณเงากริบวิบวับนั่นเองนะครับผม อันดับแรกนะครับ เท่านั้นยังไม่พอ ผมอยากจะมาแนะนำอีกตัวครับ ตัวนี้เลย เรียกว่าเป็นพระเอกคู่กันเลยนะครับฟื้ เอช ดี Diamond Premium Wax นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว Scratch Remover นะครับผม บอกเลยนะครับว่าตัวนี้มันดียังไงนะครับ เวลาเวลาเรามีเวลาเราขับรถแน่นอนมันจะมีรอยพวกรอยขีดข่วนหรือรอยมือจับหรือไม่พวกรอยขี้นกนะครับคราบสีที่ไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถ Scratch Remover ตามชื่อเลยครับ สามารถลบรอยได้อย่างหมดจดนะครับเสมือนกับรถของเรานี่ใหม่กิ๊กเลยทีเดียวนะครับ และราคาผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้ ราคาพิเศษมากๆ ห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่มีโปรโมชั่นเหลือเพียง สามร้อยห้าสิบ บาท เท่านั้นยังไม่พอก็แถมไปอีกหนึ่งผืนเลยทีเดียวนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณได้สองตัวนี้มาคู่กันนี่เป็นอะไรที่แบบ perfect มาก สองคนอันนี้คู่กันปุ๊บราคาไม่ถึงพันนะโอ้โห เรียกว่าราคาไม่ถึงพันแถมยังได้ตัวของแถมด้วย ดังนั้นรีบเลยนะครับ ยังไงสนใจนะครับ ติดต่อเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดด้านล่างไว้นะครับ สนใจยังไงรีบมานะครับ บอกเลยนะครับว่าเป็นคุณภาพที่สุดยอดมากนะครับ ผมลองมาใช้แล้วในระยะหนึ่งติดอกติดใจมาก เรียกว่าประหยัดทั้งเวลาแล้วเราสามารถทำได้ด้วยตัวเอง เสมือนกับเราดูแลลูกของเราด้วยตัวเองนั่นเองนะครับ ผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย